เอาละครับท่านผู้ชมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูตัวเกมใหม่ล่าสุดครับที่จะเปิดตัวบริการอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับกับตัวเกม Maple Story Universe ครับหรือ Maple Story ภาค N นั่นเองครับที่เราเนี่ยเคยเล่นในส่วนของการ test ซี บี ที มาก่อนหน้านี้นะครับและตัวเกมเนี่ยพ่วงมาด้วยระบบบล็อกเชนหรือ Play to Earn นั่นเองครับและวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนนะครับไปเจาะลึกแล้วก็รีวิวตัวเกมครับรีวิวทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับบล็อกเชนที่เราเนี่ยจำเป็นต้องควรรู้ครับถ้าใครไม่รู้เรื่องระบบบล็อกเชนเนี่ยจะค่อนข้างพลาดพอสมควรนะครับและเราจะไปสมัครกระเป๋า wallet อย่างไรครับผมวันนี้นะจะอธิบายทุกอย่างให้กับเพื่อนๆครับใครที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้สามช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละสิบบาทครับสำหรับจักรวาล Maple Story Universe ครับที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับตัวเกมแรกครับที่มีชื่อว่า Maple Story N รองรับระบบบล็อกเชนนั่นเองครับและทุกอย่างนะครับก็จะมีระบบคลาสอาชีพมีให้กับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นคลาสหนึ่งก็คือ Warrior ครับคลาสสองก็จะเป็น Magician คลาสสามก็จะเป็น Bowman คลาสสี่ก็จะเป็น Thief คลาสห้านะครับก็จะเป็น Pirate หรือโจรสลัดนั่นเองครับทั้งหมดคลาสทุกคลาสครับก็จะแบ่งอาชีพออกเป็นสายของแต่ละอาชีพอยู่นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะไปเจาะลึกในส่วนของคอนเทนต์หน้าถ้าใครอยากจะรู้นะครับในส่วนของคอนเทนต์หน้าก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไม่พลาดในส่วนของคลิปต่อไปครับที่ผมจะทำนะครับในส่วนของเรื่องของระบบอาชีพครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีความสามารถอะไรครับมี skill อะไรที่เราจะสามารถไปเล่นและเพื่อหารายได้ได้นั่นเองครับในส่วนของตัวเหรียญหรือโทเค็นนะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะขออธิบายก่อนครับให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของตัวเว็บไซต์ครับซึ่งเว็บไซต์หน้าแรกเนี่ยที่เราจะเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์นี้เลยนะครับก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ทางการที่ประกาศตัว เรียบร้อยนะครับ ประกาศวันเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับผมก็จะเปิดตัว Maple Story N นะครับ เป็นเกมแรกของระบบ Maple Story Universe นั่นเองครับอ่า Universe แบบไหนครับสำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ Classic ของเราที่เราเคยเล่นมาก่อนครับ ที่พ่วงด้วยระบบบล็อกเชนเนาะ Community ครับผมที่เราจะสามารถเข้าไปได้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Discord ครับผมนี่ให้เรากดเข้าไปที่ Discord ครับ และก็จะทำการให้เราเนี่ยยืนยันตัวตนนะครับ ก็เราก็ไปยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะ เราก็จะได้เป็นในส่วนของได้ยศนะครับในการเข้าเป็นสมาชิกของ Discord ของตัวเกมครับ และเรานะครับก็จะสามารถรู้ว่ามีประกาศอะไรครับใหม่ๆ เราก็จะสามารถติดตามข่าวสารของตัวเกมได้ สอง ก็คือจะมี community ครับที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ก็จะมีแชทกันค่อนข้างเยอะนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ให้ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะนะสำหรับชาวเกมเมอร์ที่เล่นสาย Play to Earn อยู่แล้วนะครับ ยิ่งชอบเลยนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงพอสมควรนะสำหรับกระแส Play to Earn นะครับ ก็มี Maple Story เนี่ยเปิดมาก็ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็มีการแชททุกอย่างนะครับ ใครที่สงสัยอะไรอยากจะแชทถามเพื่อนๆก็สามารถแชทตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาละครับทีนี้ผมจะอธิบายในเรื่องของตัวเหรียญโทเค็นครับว่าเราเนี่ยจะไปหาเหรียญโทเค็นอย่างไรครับสำหรับตัวเหรียญโทเค็นนะครับก็จะแบ่งออกนะครับมี สาม ลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่านะครับ nft ครับซึ่ง nft เนี่ยเราก็สามารถหาได้จากการฟาร์มนะครับเวลาเราฟาร์มเราลง dungeon ตีบอสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ drop นะครับ nft nft เนี่ยมันก็จะเป็นมีสัญลักษณ์อยู่ สอง รูปแบบครับถ้าเป็นสัญลักษณ์รูปตัว L เนี่ยก็จะไม่ใช่ nft เราสามารถขายได้แค่ในตลาดกลางในเกมครับแต่ถ้าเป็นรูปตัวเพชรขาวนะครับเราสามารถ mint nft นะครับและนำไปขายในตลาด Marketplace ได้นั่นเองครับเดี๋ยวจะพาไปดูแพลตฟอร์มตลาด Marketplace นั่นเองครับผมและต่อมาครับผมสำหรับตัวเหรียญที่เป็นตัวเหรียญหลักเลยของตัวเกมครับก็คือ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ครับก็จะมีโทเค็นนะครับมี สอง ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ซึ่ง เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยนะครับที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนที่จะเอาไปเป็นเงินตราหรือเงินค่าเงินจริงๆนะครับที่เราจะใช้กันนะหนึ่งก็คือหลักการนะครับเราก็จะไปหาในส่วนของตัวเหรียญในเกมครับที่เป็นเนโซนั่นเองครับเนโซเราก็สามารถหาได้จากในเกมครับผมหนึ่งก็คือล่า monster ตีบอสลง dungeon ครับก็จะ drop ตัวเหรียญมาให้กับเรานะครับและนำตัวเหรียญเนี่ยมาทำการซื้อขายในตลาดครับผมตรงนี้แหละค่อนข้างสนุกครับผมตลาด Marketplace หลักๆจะใช้เหรียญเนโซครับซื้อขายกันนะครับใครอยากจะได้เนโซเยอะก็มีรายได้เยอะนะครับตามความสามารถหรือดวงที่จะ drop ในตัวเกมครับและนำมาแลกเปลี่ยนเป็น เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ครับ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ก็จะสามารถแลกเปลี่ยนจาก nft ที่เราได้ด้วยเหมือนกันครับผมณปัจจุบันนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆที่รอเปิดหรือเทรดกระดานนะครับผมอย่างเช่นครับผมตัว wallet ที่ดังๆเลยก็คือ KuCoin ครับได้ประกาศมาเรียบร้อยนะครับ KuCoin เนี่ยก็จะเปิด GemPool นั่นเองครับเปิดตัวเหรียญนะครับตอนนี้ณปัจจุบันนะก็จะมีการ staking earn นะครับนี่ token now แล้วนะก็มีการแบบว่า ถ้าใครเป็นนักลงทุนนะอยากจะได้เหรียญก่อนนะครับก็ไป staking ตรงนี้ได้นะครับผมนี่โดยใช้เหรียญต่างๆเนี่ยเพื่อนำมา staking เป็นเหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ได้ครับสองนะครับก็จะเป็น Bitkub นั่นเองครับนี่ Bitkub เนี่ยก็จะเป็นในทางเกาหลีนะครับเราก็สามารถเอาเหรียญตรงนี้เนี่ยเข้า Bitkub แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเงินตราเป็นเงินจริงของเราได้ครับและส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับเพื่อนำมาขายเป็นเงินไทยเนาะต่อมาครับก็จะเป็น Bybit ครับ Bybit เนี่ยก็เอาด้วยนะครับนี่ก็จะเป็น เอ็กซ์ พี ซี เหมือนกันครับแล้วก็สำคัญหลักๆเลยยักษ์ใหญ่นะครับอย่างเช่น Binance เนี่ยก็เปิด on เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ครับก็จะเปิด Alpha Tester นั่นเองนะใครที่อยากจะเอาเหรียญก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับไปใช้บริการหรือไปใช้งานกับตัว Binance ได้ครับ Start นะครับนี่วันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาครับนี่โดยใช้ User นะครับ Alpha Point นะครับนี่ก็มาเคลมก็ได้นะสำหรับ AirDrop ต่างๆที่ทางแพลตฟอร์มต่างๆครับได้จัดขึ้นณปัจจุบันนะสำหรับตัวเกมนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวโทเค็นหลักครับผมทั้งหมดเนี่ยมีโทเค็นหลักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญครับที่เราจะสามารถหาได้จากในเกมเริ่มแรกเลยแล้วกันครับผมถ้าเราอยากจะเข้าสู่ตัวเกมครับสมัครการใช้งานหนึ่งครับเราก็จะเห็นคำว่า P download ตรงนี้ครับให้เรากด P download ครับพอเรากด P download เนี่ยมันจะเด้งเข้าไปหา MetaMask ครับเราเนี่ยจะต้องเข้า MetaMask นะครับผมเราเนี่ยก็ต้องไปโหลด MetaMask นะครับและพอเรา P download เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเชื่อมต่อ MetaMask ครับเราจะได้เชนมาเรียบร้อยเลยครับเห็นไหมมันก็จะเป็นตัวเหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ครับและเหรียญ Neso เนี่ย add ยังไงใช่ไหมเราเนี่ยจะต้อง add อีกทีครับโดยเราเนี่ยจะต้องเข้าตัวเกมอะไรให้เรียบร้อยสมัคร ไอ ดี เรียบร้อยครับพอเราเข้าพอเราสมัครเข้าเรียบร้อยครับแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็จะนำพาเราเข้าสู่โปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมไป Verify นะครับหรือยืนยันตัวตนอะไรเรียบร้อยนะตรงนี้นะครับก็ยืนยันตัวตนเนี่ยค่อนข้างผ่านยากอยู่นะทุกคนค่อนข้างผ่านยากอยู่พอเราเชื่อมเนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี ของเราเลยนะครับในการเล่นเกมนะตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมอ่าเราก็ไป Verify นะครับ Verify เนี่ยก็จะใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับตอนแรกเนี่ยเราแค่ Connect Wallet ใช่ไหมโทเค็นที่เราสามารถ transfer ได้ครับก็คือ หนึ่งพัน และ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่เราจะสามารถ withdraw ได้แต่ถ้าใครอยากจะได้เยอะเราก็ไปยืนยันตัวตนครับโดยใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบนั่นเองครับผมก็จะได้ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อวันนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนแล้วกันนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนนะทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองเลเวลนะครับแค่ หนึ่งพัน เนี่ยก็โอเคแล้วครับเราก็หาค่อนข้างยากอยู่ถ้าเราไม่ใช่แบบว่าสายเติมจริงๆนะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยก็หายากอยู่ต่อวันนะครับผมประมาณนี้นะพอเราสมัครเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ตัวหน้านี้เข้ามานะครับเพื่อติดตามข่าวสารตัวเกมนะครับแล้วก็เราอยากจะไปในส่วนของขาย nft ใช่ไหมให้เรากดตรงนี้ครับเราก็จะไปเข้าที่ เอ็ม เอส ยู นะครับนี่ตรงนี้เลยก็จะเป็นหน้า Marketplace นะครับที่จะเอาไว้ใช้ transfer อุปกรณ์ nft ต่างๆนะครับเขาก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นหลักนะครับผมตรงนี้นะถ้าใครอยากจะหา nft ต่างๆนะว่าเอ๊ะ nft มีตัวอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างที่เขาขายเนี่ยขายกันแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นไอเทมต่างๆนะครับที่จะวางขายมีวางขายเลือดมานาด้วยนะเกมนี้นะครับนี่มีตัวละครขายด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมว่ามีกี่ตัวมียังไงนะครับใช้ใช้เนโซเนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะบอกตรงนี้ให้หมดครับประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับผมตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่เรามิ้นเข้ามานะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการ present นะครับพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของตัวเว็บไซต์ณปัจจุบันนะถ้าใครนะครับอยากจะรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยกิจกรรมก็จะมีให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งเราสามารถกดดูตรงนี้ได้ครับชิ้นงานและงานนะครับชั้นเรียนและงานนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น white paper ครับเขาเนี่ยก็จะให้เรานะครับทำการดาวน์โหลดแล้วก็จะมี gift นะครับของรางวัลให้กับเราด้วยครับถ้าเราทำการดาวน์โหลดล่วงล่วงหน้าหรือว่า pre download นั่นเองครับหนึ่งก็คือก็จะเป็นในส่วนของอ่าสัตว์คีนะครับก็จะเป็น coin เมาส์เห็นไหมครับผมนี่สัตว์คีแบบนี้เลยสองนะครับก็จะเป็นนี่ชุดปาร์ตี้ครับ party set นะครับผมนี่ให้เราเลยใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเอาง่ายๆครับเราก็จะได้รับรางวัลนี้ไปใช้งานในตัวของเกมนั่นเองครับคลิกคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าเข้ามาที่แชทเพจก็ได้นะครับพร้อมที่จะตอบให้กับเพื่อนนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ